บทเรียนนี้นะครับจะอธิบายในเรื่องของวิธีการอ่านรายงานโฆษณา TikTok Ad อย่างง่ายนะครับ ว่ามี KPI อะไรบ้างที่สำคัญที่เราควรรู้ก่อนในการยิง ad ในช่วงแรกๆนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยพอเรายิง ad นะครับ ค่าพวกรายงานต่างๆนะครับ มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อ มีจำนวนเงินนะครับ ได้ใช้จ่ายไปแล้วนะครับ ช่องนี้นะครับ ถ้าเงินเนี่ยเราไม่ได้จ่ายออกไปนะครับ report ต่างๆ ข้างหลังนะครับ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากให้ ได้ผลลัพธ์อะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วเราจำเป็นต้องให้ช่องนี้ครับเกิดขึ้นก่อนนะครับจำเป็นต้องให้มันมีการกินเงินเราไปก่อน เพื่อให้ระบบเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันนะครับ ไม่ว่าจะวัตถุประสงค์เราเป็นอะไรแคมเปญเป็นยังไง ก็ต้องให้มันกินเงินไปก่อนนะครับ โดยส่วนตัวโค้ชแล้วนะ เรื่องเงินนะครับ เราต้องตั้งเป้าอยู่ในใจว่า KPI เราคืออะไร เช่นสำหรับโค้ชนะ ถ้า 200 บาทนะครับ ยังไม่มีผลลัพธ์ตามที่ใจเราต้องการนะครับ เช่น 200 ยังขายไม่ได้ อันนี้จะต้องปิด หรือ 200 แล้วคนติดตามมันน้อยเกินไป ไม่ตามใจเราต้องการ เราจะปิด หรือ 200 เนี่ย คนดูวิดีโอมันแพงเกินไป เราจะต้องปิดแล้วทำใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูนะครับ ทีนี้มาความเข้าใจก่อน แต่ละตัวมันมีค่าอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เวลาเราที่เรายิงไปแล้วเนาะ มันก็จะมีหน้าตาอย่างเงี้ยขึ้นมา ตอนที่เริ่มจ่ายเงินไปแล้ว นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าคอลัมน์ นะครับ คอลัมน์ ปกติเนี่ย TikTok จะสร้างคอลัมน์เบื้องต้นให้เรานะครับ เป็นคอลัมน์เริ่มต้นตรงเนี้ย ซึ่งเราสามารถสร้างคอลัมน์เองเพิ่มเติมได้นะ คือตรงเนี้ยอธิบายให้ฟังก่อน คือถ้าเรากดคอลัมน์กำหนดเองเนี่ย เราสามารถเลือกคอลัมน์บางตัวที่เรารู้สึกว่าเราอยากเลือกมาใช้เองอ่ะ มีเต็มหมดเลย เห็นไหมครับ หรือเราไม่เอาอันที่เรา ไม่อยากรู้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้นะครับ เพราะมันมีคอลัมน์เนี่ยมันมีรายงานเยอะ นะครับ มีรายงานเยอะมากนะครับ เราก็ควรรู้ว่า ควรจะดึงอะไรมา อะไรไม่อยากรู้ อะไรอยากรู้นะครับ ก็ควรจะรู้เนี่ย อันนี้เป็นคอลัมน์ที่แสดงอยู่นะครับ ดังนั้นเราอาจจะมี การแสดงคอลัมน์ครับ หลายอย่างในการดูโฆษณาของเรานะครับ นะ เห็นไหมครับ มันมีเยอะมาก ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ เต็มหมดเลยดังนั้นแล้วมาดูเริ่มต้นก่อนดีกว่านะครับ เพราะเราอ่านแบบคร่าวๆอย่างง่ายแบบพื้นฐานกันก่อน เริ่มต้นนะครับ ช่องนี้เป็นงบประมาณรายวัน หรือรายเดือนหรือตลอดไปนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเซตแบบไหนนะครับ เป็นการแสดงงบของเรานะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยงบมันเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวที่ขึ้นไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะเป็นการที่เราเนี่ยใส่งบไว้ใน Ad Set หรือเรียกกันว่า ABO นะครับ เดี๋ยวจะเรียนลึกๆกันในบทเรียนถัดๆไปเนาะ ABO CBO นะครับ เห็นไหม มันอาจจะมีงบขึ้นข้างในนี้นะครับ ในชุดโฆษณานะครับ หรือ Ad Set ในกลุ่มโฆษณาเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเรื่องของงบตรงนี้ครับ ให้จำไว้นะครับ งบถ้ามันขึ้นอยู่ข้างหน้าตรงนี้เราเรียกว่า CBO Campaign Budget Optimize แต่ถ้างบมันไปขึ้นอยู่ ข้างในหรือขึ้นไม่จำกัดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันไปอยู่ในกลุ่มโฆษณานะครับ เราเรียกว่า Ad Set นะครับ เราเรียกว่า Ad Set Budget Optimize หรือ ABO นั่นเองนะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ย เราดูคร่าวๆก็พอนะครับ ไม่ได้สำคัญมากมาเริ่มไล่ KPI ที่สำคัญก่อนตัวแรกเราเรียกว่า CPC CPC เนี่ยถ้าชี้ลงไปเนาะนะครับ ถ้าชี้ลงไปแบบนี้ ลองอ่านดูระบบจะบอกว่า จำนวนเงินโดยเฉลี่ยที่เกิดจากการคลิกไปยังเป้าหมายปลายทางนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว CPC มันย่อมาจาก cost per click นะครับหมายความว่าคลิกหนึ่งเราเสียเงินประมาณเท่าไหร่ นะครับดูจากอันนี้เลยกัน ad ตัวแรกเนี่ยใช้เงินไป 250 บาทนะครับ แล้วก็ได้ CPC 50 นะครับ แสดงว่า ad ตัวนี้นะ มีคนคลิกประมาณนะครับ 5 คน นะครับ และเราเสียเงินประมาณ 50 บาท ต่อคนคลิกนะครับนะเห็นไหมมันบอกตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ คลิกนะครับ มีคลิกประมาณเท่าไหร่ นะครับ มีคลิกประมาณเท่าไหร่ นะครับเห็นไหมครับ อันต่อมาอันนี้ดีกว่า อันนี้ 13 บาท เห็นไหมบอกว่าเราเสียเงินไปทั้งหมด 354 บาท มีคนคลิกเฉลี่ยนะครับ เราเสียเงินคลิกค่าคลิก 1 ครั้งนะ ประมาณ 13 บาทนะครับ ถ้าเราเอา 13 มาหารกับ 350 กว่าบาทเนี่ย มันจะได้ประมาณ 26 คลิก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยอันต่อมา 187 บาทนะ ไม่มีคนคลิกเลย เห็นไหมครับ พอไม่มีคนคลิกมันก็ไม่มีต้นทุนต่อการคลิกนะครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยครับ ปิดนะครับ ถ้าเป็นโค้ดนะอย่างนี้โค้ดปิดนะ อันนี้ครับเอามาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างอันที่เคยทำมาให้ดูนะ อันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยปิดเลย ถ้าเกิดกำไรเราแค่100 เดียวครับ ไม่มีคนคลิกก็ปิดไปเถอะ นะครับ 50 บาทเนี่ยก็อาจจะปิดได้ละ อย่างนี้ไง97 บาทไม่มีคนคลิกเลย ปิด นะครับ ดูอันนี้เนี่ย 1,400 บาทนะครับ ยิงไปนะ มีคนเห็นนะครับ การแสดงโฆษณาเนี่ย มีคนเห็น10,000 กว่าคน มีคนคลิก200 กว่าคนนะครับ อันนี้ถูกมากเลยนะ และ ค่าคลิกต่อการคลิก1ครั้งครับ cost per click เนี่ยประมาณ6 บาท อันนี้คือ ad ค่อนข้างดีนะ ad ค่อนข้างดี อันต่อมาคือมาดูต่อครับ เนี่ย อันเนี้ย เราอ่านกันอย่างนี้นะครับ คือตรงนี้เราเลื่อนได้นะบางทีมันรู้สึกแบบงงๆอ่ะเลื่อนได้โค้ดเลื่อนดีกว่า เลื่อนมาเลยนะครับ จิ้มตรงรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราเลื่อนได้ อันนี้โค้ดเลื่อนให้เราดูใกล้ๆเนาะ มันจะได้อ่านง่ายๆนะครับ อันนี้โค้ดเลื่อนมาแล้ว นะครับ อันนี้ยังเหมือนเดิมนะ แต่โค้ดซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวใครไปดูแล้วอาจจะงงนะครับซูมให้ดู อันนี้คือให้เห็นเลยว่าจ่ายเงินเท่าไหร่ แล้วก็ได้มากี่คลิก อย่างนี้เลยดีกว่า จ่ายเงินเท่าไหร่ มีคนคลิกกี่คลิก แล้วคลิกครั้งหนึ่งเสียเงินเท่าไหร่ อย่างเงี้ยอาจจะดูง่ายขึ้นมาใช่ไหมครับ ทีนี้เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยอะไรนี่ นี่แหละอย่างนี้อาจจะดูง่ายมากกว่าอีกนะ จ่ายเงิน250 บาทนะ มีคนเห็น1,000 กว่าคน คนคลิกประมาณ5คน อันนี้ ใส่เงินไป300 กว่าบาท คนเห็นประมาณ 2,000 นะครับ แล้วก็ คนคลิกประมาณ 26 คลิกเห็นไหมครับ เราจะตัดสินใจได้ง่ายว่าเฮ้ยอันไหนควรปิดหรือไม่ควรปิด นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีคนคลิกเนี่ยปิดแน่ๆเนี่ยเสียเงินไป100กว่าบาทนะครับ คนเห็นพันกว่าคนไม่มีคนคลิกเลย อันนี้คนเราจะปิดละ อันนี้คือ ad ไม่ดีละ นะครับอ่ะมาดูต่อมานะครับ เข้าใจเนาะเรื่องคลิกนะครับ อันต่อมาคือ CPM CPM เนี่ย มันย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจากจำนวนเฉลี่ยนะครับ ต่อการเห็นโฆษณา 1,000 ครั้งนะครับ ก็คือ cost per 1,000 นั่นเองนะครับ cost per 1,000 ก็คือว่า ทุกครั้งที่มีคน เห็น 1,000 ครั้ง มันจะคิดเงินให้เรา 1 ครั้งนะครับ นะครับ ตรงนี้หมายความว่า ทุกครั้งที่มีคนเห็น 1,000 เราจะโดนเสียเงินมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันบอกถึงในเรื่องของคู่แข่ง บอกในเรื่องถึงเรื่องของการตลาดด้วยว่าคู่แข่งเยอะไหม การแข่งขันเนี่ย แดงเดือดขนาดไหนนะครับ ซึ่งมันแยกหลาย ๆ อย่างนะ แยกแม้กระทั่งสินค้าต่างกัน CPM ก็ไม่เท่ากัน สินค้าต่างกันคู่แข่งก็ต่างกัน เพราะมันคิดแบบการประมูลนะครับ กลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกัน มันก็ประมูลต่างกันอยู่ดีนะครับ แต่โค้ชบอกได้ว่า CPM ตรงนี้เนี่ย ให้ดูเป็นแคมเปญไป ถ้าเรายิงแคมเปญอะไรก็ ดูเฉพาะตัวนั้นเป็นหลักนะครับ โดยปกติเนี่ย CPM เนี่ยให้จำไว้ว่า ถ้ามันแพงอ่ะแสดงว่าคู่แข่งมันเยอะนะครับ โดยปกติถ้าเอาค่าเฉลี่ยแบบง่ายๆกันนะครับ ให้เราดูง่ายๆเลยว่าถ้า CPM ต่ำเนาะ ad มันจะถูกนะครับ ดูง่ายคู่แข่งน้อยด้วย ad ถูกด้วย ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ CPM 85 บาทเห็นไหมครับ 85 บาทนะ โอเค CPM 85 บาทหมายความว่าไงครับ หมายความว่าทุก 85 บาทคนจะเห็น 1,000 คน แต่ตัวนี้ข้างบนเนาะ 195 บาทหมายความว่าทุก 195 บาทคนจะเห็นเรา 1,000 ครั้งนะขอโทษทีนะ 1,000 ครั้งไม่ใช่ 1,000 คน คนจะเห็นทั้งหมด 1,000 ครั้งนั่นเอง หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเฮ้ยไอตัวนี้ ad แพงกว่านี้ตั้ง2เท่าเนี่ย นะครับ แพงกว่าทั้ง2เท่านะตัวนี้นะครับ แพงกว่าทั้ง2เท่า นะครับฉะนั้นแล้วเห็นไหมครับ ดู report ว่าเฮ้ยคลิกมันก็น้อยไงอันนี้คลิกเยอะเห็นไหมครับ CPM เนี่ยไม่สามารถลดได้นะครับ เป็นเรื่องของตลาดนะครับ เรื่องของตลาดนะครับ สิ่งเดียวที่จะทำให้เราลดค่า CPM ได้ก็คือว่า ใช้แคมเปญที่ต่างกันนะครับ ยิง conversion ก็อาจจะเปลี่ยนไปยิง แบบ shopping ad ติดตะกร้า shopping ad อาจจะเปลี่ยนเป็นการรับชม อาจจะเปลี่ยนเป็น instant อะไรอย่างเงี้ยครับ CPM ก็จะต่างกันหมดเลยนะครับ แต่ให้เข้าใจว่าถ้ามันยิ่งสูงเนี่ยแสดงว่าคู่แข่งยิ่งเยอะนะ อาจจะต้องปรับคอนเทนต์เป็นหลักนะครับ ปรับคอนเทนต์เยอะๆนะครับ อาจจะช่วยลดได้ในช่วงหนึ่งนะครับ โอเค อันต่อมานะครับ CTR นะครับ CTR แปลว่าจำนวนครั้งที่มีผู้คลิก นะครับ ไปยังเป้าหมาย ซึ่ง CTR เนี่ยแปลว่า click through rate นะครับ เป็นอัตราการคลิกนะครับ มันหมายความว่ามันเป็นการบ่งบอกนะว่าคอนเทนต์คุณอ่ะดีขนาดไหนด้วยนะครับ ปกติแล้ว CTR เนี่ยถ้าโค้ชทำ ad เนาะ CTR เนี่ยจริงๆมันควรจะมากกว่า 5 ขึ้นไป เอาดีๆนะ ถ้าคอนเทนต์แบบดีๆอ่ะยิงแล้วแบบคนสนใจคนเห็นแล้วหุยอยากได้ว่ะฉันอยากซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ สัก 5 ขึ้นไปนะครับ ถ้า CTR ไม่ดีนะครับ โอกาสขายมันก็จะน้อยลงนะครับ นะแล้วตรงนี้ถ้าใครยิงแล้วมันได้ประมาณเนี้ย0กว่าอะไร1กว่าอย่างเงี้ยครับแสดงว่าคอนเทนต์ไม่ดีอย่างเงี้ยครับต่อให้เรายิงหมดเงินอีกเยอะเนาะเช่นตรงนี้เห็นไหมหมด200-300หมด500เงี้ยหมดรวมๆกันเป็นพันเนาะตรงนี้ครับบอกให้หมดอีกเยอะครับมันก็จะขายไม่ค่อยได้เพราะว่า CTR ไม่ดี นะครับหมายความว่าคอนเทนต์ไม่น่าสนใจนะครับคนไม่อยากคลิก นะครับอันนี้เป็นอย่างนี้ สรุปง่ายๆอีกทีนะครับ CPM เนี่ย เป็นในเรื่องของ คู่แข่งสัดส่วนของการตลาดแต่แคมเปญต่างกันกลุ่มเป้าหมายต่างกันสินค้าต่างกันก็ไม่เท่ากันแล้วแต่ให้จำไว้ว่าถ้ายิ่งสูง จำนวนคนเห็น ต่อครั้งมันน้อยลงแล้วก็ ad ยิ่งแพงนะครับส่วน CTR เนี่ยเป็น click through rate เป็นจำนวนการคลิกนะครับอัตราการคลิกเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้ามันสูงประมาณ 5% ขึ้นไปหมายความว่าคนส่วนใหญ่สนใจคอนเทนต์นั้นเขาอยากคลิกเขาอยากกดโฆษณาของคุณนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นคือมันยากมากในการขาย นะครับ อันต่อมาคือ conversion นะครับ conversion นิดหนึ่งเดี๋ยวขอเบรกก่อน เรื่องพวกนี้นะครับไม่จำเป็นต้องจำให้ได้ให้หมดนะครับเดี๋ยวเรียนบทต่อๆไปเรื่อยนะครับโค้ชก็จะอธิบายบางช่วงบางช่วงไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวพอเราทำจริงเราจะจำได้เองว่าอะไรคืออะไรนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องจำให้หมดก่อนก็ได้มือใหม่ๆก็จำในแค่บางส่วนนะครับ conversion หมายความว่าไงครับลองชี้ดูเนาะ conversion หมายความว่าจำนวนครั้งที่เป้าหมายนั้นบรรลุไปแล้วนะครับหมายความว่า conversion เนี่ยมันวัดผลนะมันต้องวัดผลในแคมเปญเดียวกันนะครับคุณยิงแคมเปญอะไรเนี่ยคุณต้องวัดผลด้วยแคมเปญเดียวกันนะครับมันถึงจะเรียกว่า conversion ได้นะครับ เหมือนอันเนี้ย เป็นช่อง search เนาะช่องนี้เป็นช่อง search เดี๋ยวโค้ชจะ search แคมเปญให้มันชื่อเหมือนกันก่อนนะครับจะได้เรียกเหมือนกันได้อันนี้โค้ชจะ search เป็น TikTok Shop แล้วกัน นะครับเป็น TikTok Shop Ad นะครับ search ชื่อได้ ก็จะมีชื่อเหมือนกันเห็นไหมครับทีนี้เวลาเราวัดผลนะครับเรายิงอะไรไปเราก็ต้องตั้งชื่อตัวแคมเปญด้วยอันนี้แคมเปญ convert ยิงไปนะครับ conversion หมายความว่าไงครับ จำนวนครั้งที่ บรรลุผลหมายความว่า มันสำเร็จแล้วอะครับมันสำเร็จเป้าหมายของมันแล้วแต่นี้ conversion คืออะไรครับมาดูก่อน conversion อันนี้คืออะไรนะครับมาดูเนี่ย อันที่มันเป็น conversion ขึ้นนะครับนั่นแสดงว่ามันขายได้โดยปกติแล้ว นะครับเพราะ conversion มันคือการขายคือยอดขาย นะครับตรงนี้เป็นวันนะครับควรเลือกนะถ้าเลือกวันผิดวันถูกมันก็จะไม่ขึ้นนะครับใน ad ที่เรายิงนะครับ อันนี้เป็นจำนวน conversion นะครับถ้าวัดผลอย่างเงี้ยคือคุณสามารถวัดผล ad ได้เพราะว่ามันเป็น แคมเปญเหมือนกันนะครับแคมเปญประเภทเดียวกันแต่ถ้าแคมเปญคนละประเภทนะครับวัดผลด้วยกันไม่ได้ให้จำง่ายๆนะว่าการดู conversion นะครับมันคือสิ่งที่มันบรรลุเป้าหมายของมันเช่นเราบอกว่าไปหาคนซื้อให้หน่อยถ้ามีคนซื้อ1คนเราเรียกว่า1 conversion ถ้าเกิดเราบอกว่าไปหาคน ดูวิดีโอให้หน่อย มีคนดูวิดีโอหนึ่งคนเรียกว่า conversion ไปหาคน add ไลน์หน่อย มีคน add ไลน์หนึ่งคนเราเรียกว่า1 conversion นะครับ ควร วิเคราะห์อันที่มันเป็นกลุ่มเดียวกัน อันที่มันเหมือนกันนั่นเอง นะครับ นะครับ อันนี้กดออกก่อน นะครับ อันต่อมาคือ CPA CPA มันคือต้นทุนเฉลี่ยต่อ conversion ก็คือเป็นข้อเนี้ย ต้นทุนเฉลี่ยต่อ conversion ถ้าจะเอาให้ง่ายเลยเอาให้เห็นภาพเลยดีกว่า ตรงนี้ ถ้าจะเอาให้ง่ายเลย อย่างนี้ ครับกด enter อ่ะแป๊บนึง โอเค มาแล้ว อ่ะ ดูเนาะ ไอเนี้ยเป็นต้นทุนของเฉลี่ยของอันนี้ อันนี้คือเป็นจำนวนครั้งเป็นผลลัพธ์ อันนี้คือเป็นต้นทุนครับนะ conversion นะครับ ทีนี้มาดูนะต้นทุนของมันเป็นยังไง ต้นทุนของมันก็คือว่าดูก่อนนะครับ อันเนี้ยมันมีการเกิด conversion หนึ่งครั้ง โดยที่เราใช้เงินไป300กว่าบาทหมายความว่า ถ้าไอ้ตัวเนี้ยเป็นการยิงเพื่อขาย หมายความว่าเนี่ยใช้เงินไป312บาทนะครับ ขายได้ หนึ่งคน อันตัวล่างคือใช้เงินไป705บาทนะครับ ขายได้หนึ่งครั้งนะครับ มี2 conversion แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยเราใช้เงินรวมกันแล้วประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ ก็คือมันเฉลี่ยให้เราว่าเนี่ย ประมาณ750นะต่อ conversion อ่ะ อันล่างคือ800นะครับ ได้3 conversion แสดงว่า ใช้เงินไปค่อนข้างเยอะแน่ตัวนี้อะไรวะเนี่ย ad อะไรวะเนี่ย ดูก่อน ad ตัวเนี้ยใช้เงินไปทั้งหมด รวมกันแล้วนะ ทุกอันเลย อันนี้คือเป็นผลสรุปข้างล่างนะ ใช้เงินไปทั้งหมด800กว่าบาท เพื่อขายได้หนึ่งครั้ง เพื่อทำ conversion หนึ่งครั้ง นะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องของการยิง ad แบบ conversion หรือการยิง ad แบบ TikTok Shop เดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องที่ลึกกว่านี้นะครับ อันนี้อธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร นะครับ ส่วน CVR ต่างๆนะครับอย่าเพิ่งสนใจครับ ปล่อยทิ้งไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นการดูแบบพื้นฐานนะครับ แล้วก็เป็นการเลื่อน นะครับ เลื่อนแสดงผลตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนถ้าใครแบบอยากดูลึกๆเลยตั้งแต่แรกนะครับ หรือตอนนี้งงไปหมดแล้วกลับมาที่ตรงนี้ครับ ค่าเริ่มต้น มันก็จะกลับสู่แบบปกติ นะ ส่วนใครที่อยากได้ custom ค่าบางอย่างก็คืออาจจะกดเปิดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกในสิ่งที่เราอยากรู้มานะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวในบทต่อๆไปโค้ชจะสอนอ่านรายงานเชิงลึกขึ้นกว่านี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยดูสถิติรายงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็น ในเรื่องของวิธีการอ่านรายงาน TikTok Ad อย่างง่ายนะครับ พอเรายิง ad เป็นแล้วเนี่ยเราอ่านอย่างง่ายให้เป็นก่อน แล้วเราก็ค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆในบทต่อๆไปหลังจากนี้นะครับ ซึ่งในแต่ละบทที่จบเรื่องที่ยากขึ้นโค้ชก็จะแนะนำเรื่องวิธีการอ่านค่าที่ยากขึ้นไปตาม step นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเรียนรู้ได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วพยายามเรียนต่อให้จบนะครับ อย่าข้ามบทเรียนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงงว่าแบบโค้ชกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ แต่แน่นอนครับทุกบทจะมีการสอนอ่านรายงานตลอด เช่น เดี๋ยวเรียนเรื่อง conversion ก็จะสอนอ่านรายงานของ conversion เดี๋ยวเรียนในเรื่องของTikTok Shop Ad ก็จะ สอนในเรื่องของการอ่านรายงานแบบ TikTok Shop Ad นั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในเรื่องของ วิธีการอ่านรายงาน TikTok Ad อย่างง่ายนะครับ เดี๋ยวรอเรียนในบทเรียนถัดไปนะครับ จะยากขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็วิธีการตั้งค่ารายงานแบบ Advanced ก็จะสอนในเรื่องถัดๆไปนะครับ